ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับวันนี้มาเจอกันนะก็พอดีผมมีประเด็นนะครับอยากจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือเกี่ยวกับ ช่วงนี้ที่มันมีข่าว naked short ใช่ไหมทีเนี้ยก็ ผมบอกตรงๆว่าผมเองก็พอร์ตหายไปเยอะนะแต่ว่าถึงแม้พอร์ตผมยังกำไรอยู่นะครับแต่ว่า หายไปเยอะมาก <laughs> หายไปก็คงไม่แพ้เซียนฮงอะเนาะก็ประมาณ 30-40% ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมอยากจะบันทึกเอาไว้เนาะว่าเซียนฮงยอมรับนะครับว่า หุ้นเนี้ยรอบเนี้ยก็คือขาดทุนหุ้นไป 50% นะครับ 50% หนักสุดในรอบ 10 ปีหนักสุดในรอบ 10 ปีทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะผมก็ขอบันทึกเอาไว้นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเซียนฮงหรอกครับนะครับเพราะว่าต่อให้ เซียนฮงขาดทุน ก็ยังมีเงินเยอะกว่าพวกเราอยู่ดีนะเพราะว่าเงินของเซียนฮงเนี่ยเป็นหลายพันนะครับอาจจะถึงหมื่นด้วยสมมุติว่า เงินเซียนฮง10,000เนี่ยมันก็หายไปประมาณสัก 5,000 นะ 5,000 เราก็ใช้กันไม่หมดแล้วล่ะเนาะ ทีนี้เซียนฮงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะนะครับ ก็เขาบอกว่าเซียนฮงเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ผมต้องการบันทึกเอาไว้เนาะ ก็คือเซียนฮงเนี่ย ชื่อดังจาก OR นะครับแล้วก็ ถืออยู่ตอนนั้นทั้งหมด200กว่าล้านหุ้นนะครับก็ 7,800 เนาะทีนี้เขาก็ขาย OR มาไปซื้อหุ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มีพอร์ตหุ้นประมาณสัก10ตัว นะครับ ก็กระจายตัวอยู่นะครับแล้วก็ ตอนนี้หันมาถือเงินสดเพิ่มมากขึ้น เพื่อรอช้อนช่วงวิกฤตนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเขาก็จะเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับแล้วก็ยังยอมรับว่าในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายนะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายมาทุกปีนั่นแหละ <laughs> เพียงแต่ว่ามันจะยากขึ้นนะครับซึ่งก็ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยต่ำนะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยมันสูงใช่ไหมฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับมันจะยากขึ้น ดอกเบี้ยสูงขึ้นทำให้ภาระดอกเบี้ยจ่ายบางบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบ2เท่าตัวเลยนะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทต่างๆต้องรีบเขาเรียกว่า roll over นะครับ roll over ไอตัว ดอก เพื่อลดดอกเบี้ยของตัวเองนะครับต้องรีบ roll over นะ ซึ่งก็ สัดส่วนยอดขาย ทีเนี้ย ยังแนะนำให้ดูหุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับว่าในเดือนกันยาว่าสัดส่วนยอดขายต่อการเปิดจองลดลงนะ ซึ่งก็เป็นเดือนแรกที่อยู่ระดับต่ำกว่า 10% นะครับ แล้วก็ช่วง 9 เดือนเนี่ยก็อยู่ 17% คือพูดง่ายๆว่าให้ระวังกันละกันนะให้ระวังพวกเกี่ยวกับ หุ้นอสังหานะครับแล้วก็ช่วงนี้ธนาคารเขาก็เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาไม่ได้ตามเป้านะก็ผมเองก็เพิ่งจะขายหุ้นอสังหาไปตัวหนึ่งนะครับก็คือนะครับว่าหลุดดอยก็รีบขายก่อน <laughs> คือผมได้ปันผลมาละนะอันนี้เป็นส่วนตัวละ ก็ซื้อไปประมาณสักล้านกว่าหุ้นนะแล้วก็ได้ปันผลมา2รอบนะครับ แล้วก็พอดีผมเห็นว่าสถานการณ์ก็คิดแบบเซียนฮงเนี้ยแหละเนาะผมก็เลยขายทิ้งไปก่อนนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือมันดีเมื่อไหร่ผมก็พร้อมจะกลับเข้าไปซื้อนะครับ ทีนี้กลยุทธ์เนี่ยเขาก็จะโฟกัสหุ้นรายตัวนะ มากกว่านะครับโดยเลือกหุ้นที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาดเนาะแล้วก็เอาให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงนะเพราะว่าผมเองก็โดนนะครับ คือเพจผมไม่ค่อยดังหรอกเนาะแล้วก็เป็นเพจเล็กๆแต่ว่าก็ยังมีคนเอาไป คล้ายๆว่าไปหลอกลงทุนไปยังไงเพื่อนๆสังเกตที่จำนวนไลค์นะถ้าจำนวนไลค์ของเขาน้อยเนี่ย ไม่จริงนะปลอมนะครับปลอมนะผมก็จะมีรับสอนบ้างแต่ว่า ผมถูกเหมือนถูกขอร้องให้ช่วยสอนอะ <laughs> จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะสอนละแต่ว่ามีคนมาขอร้องนะว่าช่วยสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีรับสอนบ้างนะ แต่ว่าเรื่องที่ว่าจะเอาเงินมาลงทุนอะไรเงี้ยก็จะมีกับทาง FINNOMENA ที่เป็นกองทุนแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้ารับแบบเงินจากบุคคลเลยเนี่ยผมไม่ทำนะไม่มีแม้แต่ญาติพี่น้องผมยังไม่รับลงทุนให้เลยนะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เป็นแบบว่ารับลงทุน หรือว่าแบบ อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าไม่จริงนะครับปลอมนะก็ อาจจะรบกวนช่วยๆกันนะครับ ก็ อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะครับแล้วก็ ผมมีรับสอนนะก็ถ้าหน่วยงานไหนต้องการที่จะให้ สอนเกี่ยวกับ ออนไซต์เลยนะครับเกี่ยวกับทางด้านการเงินการลงทุนก็ติดต่อ inbox มาสอบถามได้แต่ขอให้ ตั้งใจจริงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะผมขอบันทึกเอาไว้ว่า แม้แต่เซียนฮงนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 ยังขาดทุนนะครับฉะนั้นถ้าเราลงทุนแล้วอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ก็อย่าเพิ่งท้อครับเพราะว่าแม้แต่เซียนฮงยังขาดทุน นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุน เลี้ยงกาแฟนายแว่นก็ดูที่คลิปข้างใต้ผมก็จะมีคลิปที่เป็นความรู้ให้เกี่ยวกับงบการเงินเกี่ยวกับ การมองธุรกิจอะไรต่างๆในมุมมองของผมเองนะผมก็ไม่ได้บอกว่าผมถูกต้อง 100% นะครับ ก็ใช้ วิจารณญาณด้วยแต่ว่าผมจะไม่มีแบบ หมายความว่าเชียร์ซื้อเชียร์ขายนะไม่มีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จช่วงนี้ตลาดหุ้นยากก็จริงแต่ว่าผมเชื่อว่า ไม่ยากเกินความตั้งใจของเราเนาะขอให้ตลาดเนี่ย ทำกติกาให้มันแฟร์นะครับ พอกติกาแฟร์แล้วเนี่ยคนก็อยากจะมาลงทุนแล้วสภาพคล่องมันก็จะดีขึ้นเองแต่ถ้ากติกาไม่แฟร์เนี่ย ก็จะมีคนมาปล้นเรานะแล้วก็ตลาดมันก็จะไม่น่าลงทุนผมเองยังคิดเลยนะช่วงนี้ผมมีเงินสดอยู่ก็ ก็ประมาณ 8 หลักนะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทำอะไรนะ ก็คือหนึ่งในทางเลือกที่ผมคิดก็คืออาจจะไปลงทุนที่ต่างประเทศอเมริกาอะไรเงี้ยเนาะ หรือไม่ก็อาจจะไปซื้อสลากออมสินอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเริ่มไม่แฟร์ละนะ ไม่รู้นะผมอาจจะผิดนะครับ ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูด้วยนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ สนับสนุนเพจก็เลี้ยงกาแฟได้นะครับ สวัสดีครับ